สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ต้อนรับสู่ บ่อปูนาอีกรอบหนึ่งนะครับผมจากที่อัปเดตไปเมื่อวานนะครับ วันนี้มาต้อนรับน้องๆปูนะครับเพิ่งได้มานะครับผมนะฮะ นี่นะครับผม เห็นไหมครับ น้องๆน่ารักน่ารักนะครับนี่ครับ น้องๆอนุบาลปูนะครับนี่นะครับ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนปูนานะครับผม เพิ่งสั่งมานะครับเพิ่งได้มานะครับแล้วก็มาลงบ่อนะครับดูนะครับ ไปเลยลุยลุยลุยนะครับลุยลุยลุยเห็นไหมครับ อ่าเข้ารูแล้ว <laughs> ตามสบายนะครับเลือกรูได้ตามสบายเลยนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆนะครับนี่คือปูนานะครับ เพิ่งได้มานะครับสดสดร้อนๆเลยนะครับวันนี้นะครับเห็นไหมครับ นะครับไปแล้วนะครับ เด็กๆนะครับผมนี่คือเด็กๆนะครับ นะฮะเด็กๆนะครับเด็กวันนี้นะครับเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในวันหน้านะครับผมดูนะครับนี่นะครับมาแล้วนะครับ คุณปูนเอาเล่นน้ำกันแล้วเด็กๆ เด็กๆเล่นน้ำกันเร็วเอาไปดูฝั่งนี้ก่อนเด็กๆไปไหนแล้ว ปึ๊บปึ๊บเด็กๆขึ้นน้ำไปแล้วนะครับอืมไปแล้วครับจริงจริงจริง อ่ายินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่จ้ามาแล้วนะครับบ้านใหม่นะครับเป็นไงบ้าง อือหือนะครับ เหมือนเด็กๆอนุบาลนะครับเข้าโรงเรียนใหม่ๆนะครับผมก็จะตื่นเต้นนะครับเห็นไหมครับ ประกันไปแล้วครับสำรวจบ้านนะครับสำรวจบ้านกันเลยใครชอบแบบไหนเอ่ย นะฮะซ้ายขวานะครับใครชอบน้ำนะครับเล่นสระน้ำได้เลยนะจ๊ะ นี่นะฮะสระน้ำนะครับ หรือใครจะเล่นซ่อนแอบนะครับมีรูให้เล่นซ่อนแอบนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนช่องไหนแวบ นี่นะครับ สำหรับเด็กๆที่อยากเล่นซ่อนแอบนะครับนะครับเข้าไปได้นะครับนี่นะฮะ เห็นไหมครับ อยากเล่นซ่อนแอบก็ได้นะครับ นะครับเห็นไหมครับ นะครับ แวบนี่นะครับ เด็กๆมาแล้วจ้า อืมนะครับเด็กๆนะครับ เพิ่งได้มานะครับผม <laughs> นะครับ เด็กๆลงน้ำไปแล้วนะครับนี่นะครับ ชุดหนึ่งนะครับว่ายน้ำไปแล้วแล้วก็นี่อีกชุดหนึ่งนะครับผม ดูนะครับนี่เป็นปูนาของแท้นะครับแต่จะรอดหรือไม่รอดนั้นรอติดตามกันต่อไปนะครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตตอนโตให้นะครับผม นี่ปูกำลังวัยรุ่นนะครับเห็นไหมฮะ นะครับผมนี่ครับผม ตวมตวมเตรียมเตรียมเห็นไหมครับ เยอะแยะเลยนะครับผมนะฮะนี่นะครับผม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเห็นไหมครับ นะฮะ เยอะนะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะน่ารักหรือน่ากลัวนะครับผมเหมือนสัตว์ประหลาดนะครับเหมือนสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนบุกโลกเราซะอย่างนั้นนะครับพอมาเจอแบบนี้นะครับเป็นไงครับ โยเยอะโยเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ สนุกสนานเลยครับผมโอ้โห ครับ เต็มไปหมดเลย นะครับรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าประสบความสำเร็จนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับผม มองดูเด็กๆอยู่ไหนเอ่ยนะครับ นี่นะครับเด็กๆ ชุบ วันนี้มาอัปเดตให้ดูแค่นี้กันก่อนนะครับผม ถ้ายังไงมีความคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตมาให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย